อ้าวหัวหน้า
โอ้ย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงวันนี้กินข้าวยัง
ยัง
โอเค มาเริ่มแรกก่อนเลยนะคะ คือวิชาเนี้ยเราสอบนอกตารางใช่ไหมลูก ดังนั้นครูเลยสั่งงานชิ้นใหญ่ให้พวกเราคือการทำปิ่นโตแลกกัน กลุ่มหนึ่งทำอย่างหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งทำอย่างหนึ่งมาแลกกัน แต่ก่อนที่จะนักเรียนจะกินกันเนี่ยต้องให้ครูชิมก่อนว่าผ่านไม่ผ่านนะคะ โอเคไหมลูก
ทำเมนูอะไรดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว วันนี้หนูทำหอยจ๊อปูมาค่ะครูอร่อยแน่ครูลองชิมดู
กินได้จริงไหมเนี่ย รสชาติมันแปลกๆอ่ะ ไปทำมาใหม่นะ
โห หอยจ้อหนูมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ คราวนี้แหละอร่อยชัวร์
ครูกินแล้วนะ อืม อื อร่อย ครูให้ผ่าน
จริงเหรอคะครูนี่หนูผ่านจริงๆใช่ไหมคะ
เฮ้ยดีใจด้วยคุณ เฮ้ยน่ากินมาก
เฮ้ยของเธอก็น่ากินเหมือนกัน
แล้วปิ่นโตกันไปไหน
เฮ้ยลืม
ไปหมดเลย